มาป้าเร็วๆมากินข้าว
วันนี้แซ่บหลาย กาแฟอยู่ไหนวะ
นี่ข้าวเย็นนะเนี่ยสองกิโลป้ากินหมดปะเนี่ย
เออ
เนี่ยปีกไก่ตุ๋นนะเห็นไหม
ถ้าทางจะแซ่บว่ะ
สีสวย
เห็นตุนอยู่เป็นชั่วโมง
อืม อืม
อืม
หอม
ร้อน
ร้อนอุ่นๆดีนะ คล่องคอดีแล้วก็อุ่นท้องดีนะ ดื่มกาแฟ บี เซเว่น นะพี่น้องนะ ประจำทุกวันนะคะ
รสชาติอร่อยดีว่ะ
สำหรับคนที่มี ปัญหาในเรื่องของความดันเบาหวาน แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทนะคะ ตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี แล้วก็กินเยอะกินหนักกินจุ แล้วก็กินพวกของทะเลของมันของทอดแบบอิหล่าพากินได้พี่น้องเด้อดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะ ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะคะ หนึ่งกล่องมีสิบซอง สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ มาพี่น้องนะอ่ะวันนี้นี่อิหล่าสิพาพี่น้องมากินนี่เด้อจ้ะเด้อเห็นบ่เนี่ย ปีกไก่ปีกไก่ส่วนบนมันใช่ไหมป๊าเอามาตุ๋นนะพี่น้องวิธีเฮ็ดกะสไตล์แบบอิหล่าพากินโดยไม่ต้องอ่ามีอ่าเขาเรียกอะไรหม้อหม้ออบนะคะ ไม่ต้องมีนะคะ พี่น้องจ๋านี่แหละทำแบบง่ายๆเบสิกแต่ว่าเปื่อยแล้วก็นุ่มหอมแซ่บนะพี่น้องนะนี่สองกิโลนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดสีแดงของเรานะคะผักเครื่องเคียงกับมีใบสลัดแล้วก็มีแตงกวาลุย
ลุยเลย
ป้าอย่าจิ้มเยอะนะ เพราะว่ามันมันเผ็ดนะ
เป็นไส้ปีกตีกึ่งตุ้งอ่ะ
อืมอืม
เฮ้ยเปื่อยเปื่อยเลยอ่ะ
อืม อืม หอม
จุ่มลงไปตั้งเยอะจิ้มเบาๆหน่อยเดี๋ยวเผ็ด
หอมแล้วก็ เนื้อไก่นุ่มค่ะ
อืม
เป็นไง
อืมอร่อยอ่ะต้องใส่อะไรมั่งอ่ะ
อืมเครื่องเยอะ แต่เป็นเครื่องที่หาได้ง่ายที่ที่ในครัวเรือนเราอ่ะอืม
หอม หอมมาก อืม กินง่ายอ่ะ
อืม อร่อย
เป็นไงน้ำพริก ตำตั้งนาน อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอาค่อยแซ่บมันค่อยหอมพี่น้อง
ร่อยครับร่อยครับ ดูตำวิธีตำได้
อื้อหือ ข้นๆนะน้ำจิ้ม อื้อหือ
แค่ไก่มันก็อร่อยแล้ว พอไปดูน้ำจิ้มเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดๆด้วยนะ
ใช่น้ำจิ้มมันต้องเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มปลายๆ
ลงล็อกเลย
เพราะว่า ปีกไก่ตุ๋นของเราอ่ะ มันจะหวานนำนิดนึง
ใช่ มาเจอรสไอ้พวกนี้เข้าไปอืมพอดีเป๊ะ ร้อยเลย
ร่อยอย่างแรงนี่
ร้อยเลย
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ สองกิโลเอาให้หมดนะ อืม
ทำไปซื้อนะไปแย่งไอ้นี่กันอยู่ <laughs> สามคนปองกันมาซื้อป้องกัน แม่
ใจตรงกันนะ อือหือ
มันเข้าเลยเนาะ
เวลาทำขายอ่ะ เราต้องเปิดให้มัน ให้มันอุ่นไว้ตลอด มันถึงจะ มันถึงจะน่ากินนะ เวลา เวลาคนมาซื้อนะพี่น้อง
อืม
เปิดดีๆนะป้าเนาะ โดยการเวลามาขายพอเราทำทุกอย่างเสร็จเงี้ย เราตุ๋นเสร็จเนี่ย เราอย่าตุ๋นใส่ใส่หม้อไว้นะพี่น้อง มันสิเปื่อยแล้วมันลุยออกเลยนะ นึ่งไฟอ่อนๆเบาๆ เพื่อแค่ให้ไอมันร้อนตลอดเวลา เวลาคนมาซื้ออย่างเงี้ย มันก็จะน่ากินนะคะ อืม
กินง่ายอร่อย ร้อยอย่างแรง กินข้าวนะครับ
ขอแรง หนูว่ามัน มันกินง่ายกว่าหมูสามชั้นที่เราเอามาตุ๋นที่หนูทำอ่ะ อันนั้นคือมันจะมันเยอะ
มันไม่
แต่อันเนี้ย อื้อหือ กินง่ายมันไม่เลี่ยน
มันไม่เลี่ยนด้วยนะ
อืม
ตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดๆเปรี้ยวๆร่อยเลย
อืม
อืม
หอมมาก หอม หนูตุ๋นใส่ขิง
ว่าแล้วเหรอ กลิ่นน้ำหอม
อืม อื้อหือ อร่อยอ่ะ นกกลับรัง ส่วนขั้นขวาง กาสลอง เป็นเสร็จทั้งหมดก็ สองชั่วโมง สองชั่วโมงแล้วเนี่ย
ทำน่าน
อืมทำนานหน่อยเพราะเราใช้ ใช้เตาแก๊สทำมาพี่น้องเขาไม่ได้ใส่อ่าหม้อเลยนะ
หม้ออบความดัน
อืมหม้ออบความดัน ต้องไปซื้อนะอีหล่าท่านได้ซื้อมาแต่ว่าอีหล่าแฟนมันสิซื้อมาให้อีหล่ามองว่า เราทำเป็นอยู่แล้วอะไม่จำเป็นจะต้องมีหม้อแต่ว่าสำหรับอ่าแม่บ้านยุคใหม่หรือว่าอยู่คอนโดนะป้านะอยู่คอนโดอยู่อ่าห้องพักอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย แนะนำไปซื้อนะคะเพราะว่า ทำให้เฮ็ดเองอ่ะ
ทำยาก
มันต้องมีพื้นที่แล้วก็มันมันใช้เวลานานมากๆถ้าย่นระยะเวลาอีกก็ซื้ออุปกรณ์เครื่องมือไฟฟ้ามานะมันก็จะเร็วนะคะอันนี้อีหล่านี่ว่างมากอีหลี ว่างจริงๆนะคะ สองชั่วโมงนะ ให้แฟนขับรถไปซื้อ อันนี้ป้าซื้อมาสองกิโลกี่บาทเนี่ย
ร้อยกว่าบาทมั้ง
อืม อืม
คนเปิดร้านอาหารอะไปซื้อกันวันเนี้ยเยอะ
อืม
หลังจากหยุดปีใหม่กันไปหลายวันไหม วันนี้ร้านก็เปิดละ
กินของทะเลเยอะ อีอยากกับเบอร์กันพี่น้อง ชอบกินแต่ก็ ก็เบื่อได้นะ เพราะว่าอาหารทะเลมันก็ มันก็เฮ็ดได้ แบบเดิมๆนะ แต่กุ้งน่ะบ่มีเบื่อ โหชอบกินกุ้งมาก ยิ่งกุ้งดิบนะ
ถ้ามีปูนะ
จะบอกสติคอยสิแตก อยากกิน
ก็จะไปซื้อตัวใหญ่ๆมา
วันนั้นซื้อมาเท่าไหร่หกร้อยกว่าบาทหกตัวหรือเปล่า
เอียงตับ
เกลี้ยงตับ อืม
ตัวเยอะมันเผ็ด
อืม
ต้องตัวเบาๆ อืม
เดี๋ยวค่อยไปเอาทิชชู่ให้
อืม
เอาปะ เอาไป อืม
ทำไมของเจ้ามันก็มีกระดูกวะ
ไม่มีได้ไง พี่ดิ ปีกบนมันจะมีกระดูกอยู่สองอัน อืม ไม่ได้มีกระดูกสิ อันนึงอันใหญ่อันนึงอันน้อย ทุกอันเลยมีเท่ากัน
กระดูกเยอะมาก
อืม เดี๋ยวนับกระดูกดู ใครกินเยอะกว่ากัน
<laughs>
ค่อยว่าค่อยกินเยอะกว่านะ
กินเข้าไปได้ไงสองกิโล
บางคนกินเยอะกว่าเราอีก คนที่กินจุเก่งอ่ะ ของเราสองคนสองกิโลยังไม่หมดเลย
เยอะเลยนะ
อืม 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 เอาน้ำหน้าก่อนฟ้า อร่อยดิ เริ่มแรกหนูว่าจะทำเป็นแบบหมาล่า หนูกลัวป๊ากินไม่ได้ อื้อหือ
นี่ขนาดพริกแค่ยี่สิบเม็ด แล้ววันก่อนผมใส่ไปเป็นตุ้ง
เออว่าเผ็ดจริงๆ
เออ ยอมแพ้เด้อ
ใส่ท่อมพันนีแปลว่าอะไรนะทำไมทำแบบนี้
ใส่พริกไปยี่สิบเม็ด
อืม
เผ็ดไป
แล้วก็อะไรนะ
มันก็เป็นตุ้งไหม
ที่ตัวสติกเกอร์ที่ป๊าส่งมาให้หนูอะ อะไรวะ
อืม
อะไรวะ ภาษาใต้น่ะ
ปันปลื้อนี่
ไม่อันนี้หนูรู้แล้วผันปื้อนี่ เจ็บหัวเม็ดอะไรนะ
อืม <laughs> จับหัวเม็ด <laughs> ปวดหัว
แปลว่าอะไรอะไรนะเจ็บเจ็บหัวเม็ด
ปวดหัวจังเลย
อืม
จับหัวเม็ด
อื
<laughs> ไอ้สติกเกอร์นั่นแหละนางตะลุงอ่ะ
ม
ไอ้เท่งอะไรฮะ
อืม น่ารักดีนะ
คนทำก็แน่ลิคิด คนโหลดเยอะ อื้อหือ
พี่บ้าง
พี่บ้า
แล้วถ้าเรียกผู้หญิงอ่ะ
เพื่อนน้องสาวน้องสาว
นะ
น้องสาว
ของเช่า
น้องสาวว่าปื้อ
อะไรนะ
น้องสาวว่าปื้อ
แล้วหนูต้องตอบว่าอะไรแล้วถามหนูว่าอะไร
ว่ายังไงว่ายังไง
อืม บางเดี๋ยวแล้วแซ่บ
<laughs>
ภาษาแต่ละภาคมันก็มีความไพเราะของมันนะพี่น้องนะ
โอ้ จะลงไปเที่ยวใต้ไหมโควิดจบเลย
แล้วทำไมคนใต้อ่ะ เวลาโมโหอะไรอย่างเงี้ยเธอชอบด่าคำว่า ยึดแม่เนี่ยเออทำไมต้องพูดประโยคนี้
<laughs> เงาวะ งั้นจะไม่ได้ความเคยชินของ
เพราะอะไร ล่ะเห็นพูดกันเกือบทุกคนไหมเนี่ยส่วนใหญ่หนูได้ยินอย่างนี้นะ หรือว่าเฉพาะบางบ้าน แล้วเน้นๆนี่นะเสียงอ่ะ ไหนป้าพูดเลย เอาแบบกำลังจะด่าหนูอย่างเงี้ยอืมดู
แม่
ไม่ป้ายังไม่ใช่ป้ายังไม่กล้าพูดแบบว่าเป็นตัวป้า
ปกติป้าก็ไม่ค่อยได้ด่านะ
เหรอ
เออ
อืมนี่แหละหนูนี่แหละด่า ไม่ได้อยากกิน
นี่กรรมการข้างๆเวทีอ่ะหลบๆหน่อยก็
เออ
นั่งงื้อๆอยู่
อืมเรากินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โหมันจุกแล้วเนี่ย
เหรอ
นี่เหลือไม่ถึงโลเนี่ย
อืมไม่ถึงโลเลย
กินหมดนี่จุกเลย สองโลไหม
อืม
ไอ้ยะ น้ำจิ้มสูก็ร่อยแรง เปรี้ยวเป็ด
อืม
เฮ้ย
แล้วคนใต้ชอบกินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
หืม
เห็นทำพริกแกงทีไร
ไปกิน
ผัดเผ็ดโอ้โห
<laughs> ไป
เผ็ดจะตายห่าอันนี้จิ๊บจิ๊บ
ไปซื้อปีกแกงจากจากใต้ขึ้นมาตำนี้เลย
ลอยอย่างแรงนี่แสบอีหลี
อื้อหือ
โพดโพดพี่น้องเอ้า แน่นท้องเลยพี่น้องจ๋าก่อนนี้เราจะจากกันไปอีหลาฝากในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับกาแฟ บี เซเว่น นะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพย้ำว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของความดันเบาหวานนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นนะคะปวดคอเข้าปวดหัวเข้าชอบเป็นไมเกรนนะคะแล้วก็ที่สำคัญกินเยอะกินหลายกินของมันกินของทอด กินพวกถั่วเงี้ยของทะเลเนี่ยเป็นพวกนี้จะมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะพี่น้องจ๋าอ่าเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะคะอ่าสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าหนึ่งกล่องเนี่ยลดได้กี่โลต้องพูดกันจริงๆว่าอีสาอีหลาสะบ่สามารถที่จะระบุได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมร่างกายแต่ละคนเราอ่ะการดูดซึมอ่ะมันไม่เท่ากันการกินการใช้ชีวิตการออกกำลังกายการเคลื่อนที่ก็ไม่เท่ากันนะพี่น้องจ๋าแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนบางคนร่างกายอ่าตอบรับดีดูดซึมดีก็เห็นผลตั้งแต่หนึ่งกล่องก็น้ำหนักลดลงไปสูงสุดที่เคยเห็นสี่กิโลนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็สองสัปดาห์ สองสัปดาห์สองกิโลอย่างเงี้ยหรือหนึ่งกล่องสามกิโลอันนี้ก็เคยเห็นนะคะพี่น้องจ๋าหรือบางท่าน ได้ได้แค่เรื่องของความดันได้แค่เรื่องของเบาหวานนะพี่น้องบางท่านก็น้ำหนักไม่ลงแต่สัดส่วนเล็กลงนะคะทำให้เราคล่องตัว
กระชับ
อ่ากระชับสบายตัวใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นนะอ่าใครที่อยากจะลองฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างแบบเวลาแนะนำนะคะให้ดื่มเป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อดื่มช่วงเวลาไหนดีที่สุดช่วงเวลาที่เราท้องว่างตื่นขึ้นมาจากจักโบกเด้อพี่น้องเด้อหรือช่วงเวลาประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะคะท้องว่างพอดีกับจัดไป หนึ่งถึงสอง ซองนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีความเข้มข้นก็แล้วแต่ว่า จะสิใส่น้ำหน่อยในหลายนะนั่นแหละพี่น้องจ๊ะหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะโปรโมชั่นของแถมตอนนี้มีแค่แก้วนะคะซื้อสามกล่องส่งฟรีในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องได้รับแก้วหนึ่งใบนะคะโปรเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีสี่กล่อง
ใช่ สองใบ
แถมให้อีกหนึ่งกล่องเป็นห้ากล่องแถมแก้วอีกสองใบส่งฟรีปลายทางฟรีเด้อผู้ใดสนใจก็ทักแชทลิงก์ไลน์ใต้คลิปมานะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หลาพากินกับสามี ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า